แอดมินก็ตื่นสาย มัน ลูกพี่มาแล้วมันค่อยมา สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องป้าแตนชาแนลนะทุกคนมันจะแดดส่องมันยังผิวใสท่านแดดส่องนอนใส <laughs> ตอนนี้กำลังเดินทางนะคะ เดินทาง ยังไม่ถึงสกลทุกคนยังไม่ถึงสกล แต่กำลังจะเข้าสกลนครนะคะ ไปที่นครพนมนะคะ จุดหมายปลายทางของเรา ก็มีรถพินวัฒน์คันหนึ่งแล้วก็รถ ใบบุญคันหนึ่งนะคะ ทุกคนก็ เต็มพอดีเลยออกตอก2 คัน ก็เราจะเดินทางนะคะ ไป เหมือนทุกปีนะคะ4 ปีละ4 ปีที่ทำมาปีที่ 4 พาแม่ FC ทุกท่านนะคะไป ห่มผ้าพระธาตุกันนะคะ แล้วก็แวะเที่ยวงานพระธาตุพนมด้วยนะคะ ก็อาจจะมีคำถามคอมเมนต์แหละทำไมไม่พาย่ามาด้วยนะอาแหม่มหรืออะไรประมาณนี้นะทุกคนก็จริงๆก็คิดไว้ว่า วันอื่นได้อะไรเงี้ยเพราะรถมันเต็ม แล้วก็ เราอาจจะไปแบบ เลาะแล้วก็กลับอะไรประมาณนี้หรืออาจจะกลับดึกอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้าหากว่าไปอีกรอบนึงก็คงจะเป็นแบบพาปู่พาย่าไปก็ได้ ถ้าปู่ไม่ได้ ก็ย่านะอาแหม่มอะไรเงี้ยแล้วถามเราต้องถามก่อน เพราะว่ามันจะมีวันสุดท้ายคือวัน15 ค่ำนะ15 ค่ำเขาจะมีเวียนเทียนนะแต่คนก็จะเยอะแหละแต่คนก็จะเยอะ ก็ค่อยว่ากันนะคะอันนี้ที่คุยไปก่อนคือเดี๋ยวมีคำถามอยู่แล้วแหละ ทำไมปู่ย่าไม่มาด้วย ประมาณนี้ ก็ อันหนึ่งก็คือด้วยความที่แบบปู่ไม่สบายด้วยปู่อยู่ต้องอยู่ที่บ้านนะมาไม่ได้ ต้องมีคนดูแล อันนี้บุคลากรเราก็จะมากันเยอะอยู่ เรา กล่องเกือบถึงหัวเวิร์ด <laughs> ซองก็ได้ เต็มนะคะ รถตู้ก็จะมีน้ำมนต์เสือยาชินะคะแอนปดา ไปบ้านรถคันนู้นใช่ไหม
อันนี้เลย
เอาคันนี้ไปที่บ้านนะ มีแอนปดาแล้วใครอีกคันเรา
ก็
ป้อมด้วยนะคะ ส่วน คันพี่นิวัฒน์ก็จะมีปุ๊มีแฟนปุ๊นะคะมีหมิวนะคะมีหมิว
นี่อยู่หนา
มีใครอีกเนี่ย
หมิว
ไอหมิวด้วยนั่นแหละครบแล้ว
นี่ดีอยู่ข้างหน้านี่ดิ
อ๋ออยู่ข้างหน้าเขานี่บอก
นี่ดิ
อ๋ออยู่ข้างหน้าเรานี่เหรอไม่เคยจำ <laughs> แกเปลี่ยนนึกแต่ภาพกระบะของแก
เอาไว้
ก็ เมื่อกี้ก็เห็นคลิปนะเห็นคลิปก็ไอ ทีมแม่พีกำลังขึ้นรถนะมันกกอก มันกกอกเห็นน่าจะเป็นคุณคิมมี่หรือเปล่ามาเอารถให้นะสองแถว ก็เป็นงาน ทุกปีที่ พระธาตุพนมนะก็จะจัดทุกปีทุกปีละปีนึงก็หลายวัน จาก8 ค่ำถึง15 ค่ำอ่ะทุกคน8 ค่ำถึง15 ค่ำก็จะเป็นอย่างนี้ทุกปีนะแต่ปีนี้ มันป้าไปครั้งก่อนที่ป้าไปเยี่ยมลุงแล้วก็แวะไป ไองานพระธาตุพนมไปไหว้ก่อนแล้วนะคะก็โอ้โหร้าน คือขนาดเขายังไม่ตั้งหมดนะร้านค้าเยอะมากปีนี้แล้วเขาจัดเป็นโซนเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกที่แบบ ไม่ได้ล็อก กว้างเท่าไหร่แต่ว่ามันก็จะเป็นระเบียบมากขึ้นนะปีนี้เหมือนเขาจัด ใหม่ ก็ร้านในโซเชียลดังๆก็เยอะวันนี้เดี๋ยวจะพาน้ำมนต์ไปเลาะนะทุกคนวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณนงนุชนะคะคุณนงนุชเชื้อนวกุลนะให้ ทุนค่าขนม <laughs> ค่าขนมน้ำมนต์ไปซื้อ ของกินของชอบไม่รู้จะ ซื้อเท่าไหร่นะแต่คงไม่ได้ซื้อหมดหรอกทุกคนเพิ่นให้มา 1,000 บาทนะให้น้ำมนต์ แต่ไม่รู้เหมือนกันอาจจะหมดก็ได้น้ำมนต์เผื่อเห็น อันนี้ รถมันเรียบออกมาพี่น้องเอ้ย ส่วนมากน้ำมนต์ก็จะแต่ก่อนเนี่ยพาไปพระธาตุพนมก็จะเป็นที่เขาประมูลของเล่นนะแบบรถบังคับ เลโก้หรืออะไรพวกนี้ที่เขาแบบประมูลมีเขาจะมีประมูลนะแต่ก่อนนะแต่ไม่รู้ปีนี้มีหรือเปล่า เราก็ไปแบบอันนี้นะค่าราคาเราพอไหวแล้วก็เอาอะไรเงี้ยเราชอบอะไรประมาณนี้ แต่มากไปปีที่แล้วก็ซื้อเลโก้มาฝากซื้อเลโก้มาฝาก ก็ส่วน FC ท่านใดนะคะ เมื่อวานนี้ ของป้าเนี่ย เดี๋ยวอ่านชื่อกัน ถึงแล้วเหรอลูก อ่านชื่อกัน มีรวมตั้งแต่เมื่อคืนนี้ด้วยนะแต่ว่าป้าไม่ได้อ่านชื่อไง เดี๋ยววันนี้มีเพิ่ม แต่อ่านรายชื่อไปก่อนดีกว่าเมื่อคืนนี้รวมไป 3,700 3,700 ที่ไม่ได้อ่านรายชื่อไป ไม่ได้เอาใบนั้นมาด้วยแต่เดี๋ยวนี้อ่านเท่าที่ แอดมินโน้ตไว้ให้นะคะน่าจะ ยังไม่ได้อ่าน ก็มีแม่รัชนีอมาตยดีนะคะ500คุณนภัสวรรณ200คุณสุภาพร100คุณกุศล300คุณสุภัตรา 2,000 จ่าสิบเอกฉลอง200คุณอรพิน200คุณทองสุข200คุณประนอม200คุณอัศนี200คุณสุนี100แล้วก็คุณบุญมี300นะคะเท่าที่ป้าเขียนนะ มาณตอนนี้ ก็เดี๋ยวเราไป ใส่เพิ่มเติมนะคะ ที่วัดกันแล้วกันนะคะที่วัดกันแล้วกัน เมื่อคืนก็ มี ไอ ที่เข้ามาเมื่อคืนเนี้ยแล้วก็ 3,700 เนี่ย เรารวมไปในต้นแล้วนะในต้นแล้ว เพิ่มเติมเดี๋ยวไปคัดดูก่อนว่าใครที่ ไอเราไม่ ได้เกี่ยวกับไอ้ 3,700 ที่เรา แจ้งไว้เมื่อคืนนี้นะเราก็จะไป เติมเข้าที่วัดนะเข้าที่วัด โอเคทุกคนก็ คือมืดเข้ามืดเข้าใช่ปะ เมื่อกี้แสงมีมันแสงมันมีโอ้สัมพอมันจังมืดจ้ะ อ๋อ เขากำลังทำถนนใหม่สกลนครนี่ทำถนนใหม่กันเยอะมากวันนี้ก็ งานแต่งจ่าอาร์ตด้วยไม่ใช่จ่าอาร์ตจะเป็นหมวดแล้วเนาะหมวดอาร์ตนะหมวดอาร์ตจริงๆอยู่บึงกาฬแต่งอยู่บึงกาฬนั่นแหละแต่ว่าไอ น่าจะ กินเลี้ยงวันเนี้ยพรุ่งนี้จะเป็นแบบส่งเข้าหออะไรประมาณนี้นะหรือเปล่า เสาร์อาทิตย์พอดีนะจ่าเอ็มก็เลยไม่ได้มาอะไรคนอาจจะถามหาจ่าเอ็มไม่ได้มาเหรอนะเริ่มงานแต่ง หมวดอาร์ตเนี่ยเพราะว่าน่าจะหมวดแล้วนะ หมวดอาร์ตก็ ป้าก็ อวยพรไปนะคะแล้วก็ ร่วมใส่ซองไปให้เรียบร้อยฝากจ่าเอ็มใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อวยพรให้ครั้งนี้ก็เป็นอะไรที่แบบยืนยาวนะมีความสุขมีความสุข ก็แฟนก็น่ารักแฟนก็น่ารัก เขาเรียกว่าคู่ใครคู่เขานะทุกคนเมื่อไหร่เจอก็เมื่อนั้นเมื่อไหร่ใช่ก็เมื่อนั้นนะคะก็แสดงความยินดีกับจ่าอาร์ตด้วยนะคะ เราจะไป ให้ถึงวัดพระธาตุพนมก่อน 11 นาฬิกานะก่อนพระเพิ่นฉันเพลประมาณถ้า 10 โมงหรือ 10 โมงครึ่งก็ทันแต่ว่าเราจะบอกว่าคนน่าจะเยอะมากนะทุกคนเยอะเสาร์อาทิตย์ด้วยไงเสาร์อาทิตย์ด้วยคนต้องเยอะแน่นอนแต่เราก็ ไทยมันนอกนะประสานงาน ให้เรียบร้อยแล้วก็ ผู้ชายก็จะมีเสือ มีพี่นวัดมีมืดนะคะมีแฟนปุ๊ แล้วก็มีน้ำมนต์นะคะมีน้ำมนต์ที่จะ นำผ้าขึ้นไปห่มพระธาตุนะผู้ชายเข้าไปได้แต่ว่าตอนที่เราเดินวน3รอบไอ้รอบพระธาตุเนี่ย เราก็คือทุกคนช่วยกันถือได้หมด ปีที่แล้วเนี่ยก็มี คนที่มาในงานก็ช่วยกันถือเหมือนกันนะหลายๆคนเพราะว่าเราต้องดึงออกยาวๆเลยดึงออกยาวๆ เดี๋ยวก็ค่อยไปตามดูบรรยากาศกันค่ะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ทักทายกันระหว่างเดินทาง ไป วัดพระธาตุพนมกันนะคะพา FC ไปทำบุญกันค่ะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ